สวัสดีครับ Projector เลยครับ วันนี้เรามาแกะกล่อง ACER นะครับ ของรุ่น เอช หกห้าหนึ่งแปด เอส ที ไอ นะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ short throw นะครับ ก็เป็นโปรเจคเตอร์ที่วางใกล้ได้จอใหญ่นะครับ ระยะ หนึ่งจุดหนึ่ง เมตรนะครับ ได้ หนึ่งร้อย นิ้วนะครับ ในการฉายภาพนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในกล่องกันเลยครับผม มีอะไรบ้างนะครับ อุปกรณ์ในกล่องนะครับ ที่มีมาให้นะครับ อย่างแรกนะครับ เป็นสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เป็นคู่ๆนะครับผม แล้วก็ รีโมทคอนโทรลครับผม ตัว Wireless นะครับ ยู เอส บี นะครับ Wireless Click นะครับ สาย เอ ซี Power นะครับ เอ ซี Power แล้วก็จะมีคู่มือผู้ใช้แบบรวดเร็ว แล้วก็มีแบตเตอรี่นะครับ ในกล่อง มีกระเป๋านะครับ หนึ่งใบนะครับ สีดำนะครับผม แล้วก็ตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องมีฝาครอบเลนส์มาให้ด้วยนะครับ รุ่นนี้นะครับ เลนส์จะเป็นนูนๆนะครับ ก็เลยต้องใช้ฝาครอบเลนส์นะครับ หมดแล้วครับอุปกรณ์ในกล่อง ครับ ต่อไปเราก็มาดูช่องเชื่อมต่อกันนะครับ ก็จะมีจากด้านบนด้านล่างนี้ครับ Wireless Click นะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ ช่องที่หนึ่งนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ ช่องที่สองนะครับ ยู เอส บี Type A นะครับ เป็น ดี ซี ห้า โวลต์นะครับ แล้วก็สำหรับ Service นะครับ แล้วก็มาช่อง วี จี เอ in นะครับ หนึ่งช่องนะครับ วิดีโอที่เป็น อาร์ ซี เอ Jack หนึ่งช่องนะครับ Audio นะครับ ที่เป็น สามจุดห้า มิลนะครับ in นะครับ แล้วก็ Audio out สามจุดห้า มิล out นะครับ แล้วก็จะเป็น อาร์ เอส สองสามสอง สำหรับ Service แล้วก็ Control นะครับผม แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็น เอ ซี Power นะครับผม ครับ ต่อไปเรามาดูด้านบนของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีปุ่มกดให้ตามนี้นะครับ ปุ่ม Power นะครับ เปิดปิดเครื่องนะครับ ปุ่มปรับคางหมูนะครับ ด้านบนด้านล่างนะครับ แล้วก็เลือกช่องสัญญาณนะครับ ปรับทิศทางนะครับ ซ้าย ขวาซ้ายนะครับ ปุ่ม Enter ก็คือเลือกเมนูนะครับ แล้วก็ปุ่ม Back นะครับ ก็คือกลับ แล้วก็มีเมนูตรงด้านล่างนะครับ สถานะการทำงานก็จะมีนะครับ Temp Lamp แล้วก็ Power นะครับ ถ้าเกิดปัญหามันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ แต่ถ้าปกติก็จะขึ้นแค่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นก้านโฟกัสนะครับ สำหรับตัวนี้จะไม่มีเลนส์ซูมนะครับ เพราะเลนส์มันจะนูนออกมานะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ฉายระยะใกล้นะครับ ก็เลยไม่มีในส่วนของเลนส์ซูมนะครับ ถ้าต้องการจอใหญ่ก็คือถอยเครื่องให้ห่างจากจอนะครับ ก็จะเป็นจอใหญ่นะครับผม ครับต่อไปนะครับเราก็จะมาทดสอบภาพจาก ACER เอช หกห้าหนึ่งแปด เอส ที ไอ นะครับผม ค่าความละเอียดตัวนี้นะครับเป็น Full HD นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ พร้อมระยะฉายที่เป็น short throw นะครับ ก็วางแค่ หนึ่งจุดหนึ่ง เมตรนะครับ ได้จอ หนึ่งร้อย นิ้วนะครับ ก็ดูจากภาพนะครับ คือวางใกล้กับจอมากนะครับ คือถ้าแขวนก็แขวนแขวนเพดานใกล้กับจอมากนะครับ ก็จะได้จอใช้ที่ใหญ่นะครับ เหมาะสำหรับ คนที่มีพื้นที่จำกัดนะครับ ก็คือ วางใกล้ได้จอใหญ่นะครับ ครับผมสำหรับโปรเจคเตอร์ทั่วไปนะครับ จะฉายอยู่ที่ สามถึงสี่ เมตรนะครับถึงจะเต็มจอ หนึ่งร้อย นิ้วนะครับ แต่สำหรับตัวนี้นะครับ วางแค่ระยะ หนึ่งจุดหนึ่ง เมตรนะครับ เต็มจอ หนึ่งร้อย นิ้วนะครับ หนึ่งร้อย นิ้วก็หนึ่งร้อย นิ้วทะแยงนะครับผม ซึ่งข้อแตกต่างก็จะแตกต่างกันประมาณ สามถึงสี่ เท่าเลยนะครับผมสำหรับระยะฉายหรือระยะวางนั่นเองนะครับผม สำหรับโปรเจคเตอร์รุ่น เอช หกห้าหนึ่งแปด เอส ที ไอ นะครับผม ราคาปกตินะครับอยู่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ โปรโมชั่นวันนี้นะครับ ราคาพิเศษเหลือเพียงนะครับ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ รวมภาษีเรียบร้อยแล้วนะครับ ออกใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบได้ด้วยนะครับผม ก็สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถรับชมนะครับ หรือดูเครื่องตัวจริงนะครับ ได้ที่นะครับ Fortune นะครับ บริษัท Projector Outlet นะครับ ชั้น สี่ ห้อง สี่ พี เจ็ดแปด นะครับ ที่จอดรถสะดวกสบายนะครับ จอดชั้น ห้า โซน ดี นะครับ เดินลงบันไดเลื่อนมานะครับ เจอหน้าร้านเราเลยนะครับ สำหรับใครจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถสอบถามได้ที่นะครับ ศูนย์ สอง หก สี่ สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หนึ่ง นะครับ เบอร์ออฟฟิศนะครับ แล้วก็มีเบอร์ฮอตไลน์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ หก ศูนย์ สี่ นะครับ พร้อมให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้นะครับ ทีมงาน Projector Outlet นะครับ เราก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอกราบขอบคุณครับ สวัสดีครับ